ตอนนี้เปลี่ยนบทบาทเป็นตัวแทนขายประกันไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปค่ะ เดินทางกัน สะดุ้ง วันนี้ทำแผนประกันอะไรคะ
ทำไม
มาทุกคนตอนนี้น้องเก็บของเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตอนนี้เปลี่ยนบทบาทเป็นตัวแทนขายประกันไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวเลิกงานแล้วนะคะ ก็จะไปแนะนำวางแผนการเงินให้กับลูกค้าวันนี้ลูกค้านัดนะคะ จะซื้อเป็นประกันอะไร ฝากรอติดตามด้วยนะคะ ว่าการขายประกันมันยากหรือมันง่ายหรือมันสนุกยังไงนะคะ ตอนนี้วิทยากรนนเปลี่ยนเป็นตัวแทนนนแล้วนะจ๊ะทุกคนจ้า พร้อมหรือยัง เดินทางนะ ไปกันเลย เดินทางจ้า ตอนนี้มาถึงรถแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะไปหาลูกค้าขับรถไปแป๊บนึงค่ะ ประมาณ 10 นาที 15 นาทีนะคะ ก็ถึงบ้านลูกค้าแล้ว เดี๋ยวไปเจอ part ต่อไปนะ ทุกคนถึงบ้านลูกค้าแล้วนะคะ อุปกรณ์ของเราก็มีแท็บเล็ต1เครื่องค่ะ ในการนำเสนอแบบประกันให้กับลูกค้านะคะ ขายประกันยุคนี้ไม่ต้องพึ่งเอกสารอะไรใด ๆ เลยค่ะ เพราะลูกค้าใช้บัตรประชาชน ใบขับขี่นะคะ หรือสำเนาทะเบียนบ้านนะคะ แนบเอกสารส่งผ่านออนไลน์ได้เลยค่ะ และแบบประกันทุกอย่างก็อยู่ในแท็บเล็ตนั่นหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่านนจะขายประกัน หรือนำเสนอแบบประกันตัวไหนให้กับลูกค้าในวันนี้นะคะ ไปกันเลยยอ สะดุ้ง
พี่โนสวยนะคะ
<laughs> แน่นอนค่ะวีโวไปอะ
โอ้โห
วันนี้ทำแผนประกันอะไรคะ
ทำไม
ซื้อความคุ้มครองมันก่อน
ใช่ค่ะ
ซื้อความคุ้มครองของใคร
คุณป่อค่ะ
มือป่อมันก่อน <laughs> ของป่อเนาะ ทำทุนวันนี้ขั้นต่ำเบาๆ150,000
ค่ะ
เจ้าก็ จ่ายเป็นราย6 เดือน
ค่ะ
ป่ออายุเท่าไหร่ก็เจ้า
อายุ58
58เบี้ยประกันราย6 เดือนก็3,000 ปลายมาได้
3,600 อืม
เบาๆเนาะแต่ความคุ้มครองได้150,000แต่ถ้าปอโจกดีอยู่ครบกำหนดสัญญาก็ได้คืนแถวนะ
ค่ะ ไปที่ไหนอ่ะ
ได้150,000แต่ถ้าเบี้ยนักเหลือก็คืนเบี้ยให้ลูกค้าไปก็โชคดีมีแหงเดี๋ยวรอกรมธรรม์อนุมัตินะเจ้าบ๊ายบาย
อืม
ทุกคนคะปิดเคสได้แล้วนะคะ ก็ขายประกันให้ลูกค้านะคะ วันนี้ก็วางแผนทางด้านการเงินเนาะเก็บเป็นมรดกนะคะ ลูกค้าก็จะซื้อประกันให้กับคุณพ่อนะคะ ทุนประกันอยู่ที่ 150,000 บาทชำระราย 6 เดือนแค่ 3,600 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ เห็นไหมคะว่าการซื้อประกันอ่ะมันเป็นเพียงแค่เรื่องง่ายๆ แต่มันอยู่ที่ท่านอ่ะจะตัดสินใจวางแผนเมื่อไหร่เท่านั้นเอง ถ้าหากคุณตัดสินใจได้เร็ว ความคุ้มครองก็เกิดขึ้นเร็ว ซึ่งความเสี่ยงในชีวิตของเราค่ะ มันไม่สามารถคาดคะเนได้เลยหรือคาดการณ์ได้ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ มันไม่มีสัญญาณเตือนอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณลูกค้านะคะ ที่เห็นโอกาสและเห็นความสำคัญในการวางแผนด้านประกันนะคะ ให้ตัวเองแล้วก็ครอบครัวของตัวเองด้วยนะคะ ก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ ว่านุ่นจะพาไปทำงานที่ไหนกันอีกนะคะ วันนี้ก็ปิดเคสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไว้เจอกันค่ะ ฝากติดตามช่องขออนุญาตขายประกันด้วยนะคะ เนาะกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะคะ หากมีคอมเมนต์ติชมอะไร คอมเมนต์ด้านใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะพาไปทำงานบ่อยๆนะคะ ว่าการวางแผนทางด้านการเงินเนี่ย มันมีอะไรมากกว่าการให้ความคุ้มครอง หากมีคำถามหรือมีเรื่องจะปรึกษานะคะ ก็ติดต่อคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะบ๊ายบาย ฝันดี เอ้ย ยังไม่ฝันดีนะคะ ทานข้าวเย็นให้อร่อยนะคะทุกคน บาย